ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก มีกระบวนการการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ PLK Model เป็นนวัตกรรมทางการศึกษาอีกรูปแบบหนึ่ง เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้บูรณาการความรู้วิทย์พัฒนาชีวิตสู่อาชีพ ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้ทางไกล เป็นการเรียนรู้ผ่านเว็บไซต์ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก ได้ดำเนินการทำงานตามกระบวนการวงจรการควบคุมคุณภาพประกอบด้วย PDCA ในการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายวัตถุประสงค์ โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ P ขั้นตอนที่ 1 ขั้นการวางแผน Plan การวางแผนการดำเนินงานเพื่อให้เกิดการทำงานอย่างเป็นระบบแบบแผน มีผลการปฏิบัติงานที่มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก ได้ดำเนินการดังรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. ประชุมบุคลากรทุกระดับ เพื่อชี้แจงการวางแผนการดำเนินงาน ทำความเข้าใจกระบวนการการจัดการเรียนรู้ด้วย PLK Model โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกคนทุกภาคส่วน ร่วมกันจัดการเรียนรู้ 2. ประชุมสำรวจกลุ่มเป้าหมาย เพื่อวิเคราะห์ปัญหาความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย และการจัดทำแผนการดำเนินงาน รวมถึงวิธีการวัดผลและประเมินผลให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย D ขั้นตอนที่ 2 ขั้นปฏิบัติตามแผน Do ดำเนินการตามแผนการที่วางไว้ มีการแต่งตั้งคณะทำงาน กำหนดวิธีการในการดำเนินงาน ขั้นตอน ผู้ดูแลรับผิดชอบ ผู้ตรวจสอบและทำการประเมินผล โดยศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก ได้นำรูปแบบกระบวนการการจัดการเรียนรู้ PLK Model ไปใช้ดำเนินงาน PLK Model P Passion แรงบันดาลใจในการดำเนินงาน L Learning การเรียนรู้เพื่อทำความเข้าใจและแก้ปัญหา K Knowledge องค์ความรู้ที่เกิดจากการเรียนรู้ C ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตรวจสอบ เช็ค มีการวัดผลและประเมินผลตามสภาพจริง เพื่อตรวจสอบคุณภาพตามแผนการดำเนินงาน ซึ่งมีขั้นตอนการตรวจสอบดังนี้ มีการนิเทศกำกับติดตามอย่างจริงจังและต่อเนื่อง มีการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ บุคลากรและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการวางแผนปรับปรุงพัฒนา และร่วมรับผิดชอบต่อผลการดำเนินงาน ด้วยกระบวนการ PLK Model A ขั้นตอนที่ 4 ขั้นปรับปรุงแก้ไข Action เป็นการสะท้อนผลการดำเนินงานตามแผนการที่กำหนดไว้ เพื่อหาแนวทางพัฒนางานให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างต่อเนื่อง ด้วยการนำผลการประเมินมาวิเคราะห์และสะท้อนผลการดำเนินงาน หาสาเหตุของปัญหาและข้อบกพร่อง เพื่อแก้ไขและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ บูรณาการความรู้วิทย์ พัฒนาชีวิตสู่อาชีพ เพื่อส่งเสริมการใช้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ในการแก้ปัญหา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง และชุมชนได้อย่างเหมาะสม มีรูปแบบการจัดกิจกรรมและบูรณาการความรู้สอดแทรกเนื้อหาหลายวิชา โดยมีฐานการเรียนรู้ดังนี้ ฐานการเรียนรู้วิทยาศาสตร์กับของหวาน ฐานการเรียนรู้ไอติมหลอด ฐานการเรียนรู้ไข่มุกป๊อป และฐานการเรียนรู้น้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ เป็นต้น เพื่อเป็นแนวทางให้ผู้ที่สนใจได้นำไปปฏิบัติ เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชน เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของคนในชุมชน นอกเหนือจากนั้นกิจกรรมดังกล่าว ยังส่งเสริมให้ผู้ที่สนใจได้ทราบถึงการประยุกต์ใช้ความรู้วิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวัน ตระหนักถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แสดงให้เห็นถึงผลสัมฤทธิ์ของการจัดกิจกรรมบูรณาการความรู้วิทย์ พัฒนาชีวิตสู่อาชีพ ทั้งเชิงคุณภาพและเชิงปริมาณอย่างมีประสิทธิภาพ 1. สำรวจกลุ่มเป้าหมายเพื่อวิเคราะห์ความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย 2. ประชุมวางแผนกำหนดกิจกรรม 2.1 วางแผนการจัดกิจกรรม 2.2 การจัดแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 2.3 ออกแบบกิจกรรมและสื่ออุปกรณ์ 2.4 จัดทำเครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูล 3. ทดลองใช้แผนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 4. ปรับหลักสูตรให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย 5. สรุปประเมินผลและรายงานผลการดำเนินการ ค่ะ เราสามารถสแกนผ่าน QR code นะคะ เพื่อที่จะเข้าถึง PLK Science Classroom นะคะ โดยภายในเนื้อหานะคะ ก็จะมีหัวข้อการเรียนรู้ต่างๆนะคะ หัวข้อแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของไข่มุกป๊อปค่ะ จะมีวิดีทัศน์นะคะ เกร็ดความรู้ของไข่มุกป๊อปค่ะ มีข้อมูลนะคะ ให้ศึกษาเกี่ยวกับสเต็มไข่มุกป๊อป ถัดมาค่ะ เป็นเกมนะคะ ตอบคำถามค่ะ ก็ให้ผู้เรียนนะคะ เข้าไปกรอกโค้ดนะคะ ที่แจ้งไว้ตรงนี้นะคะ ไว้ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยนะคะ หากไม่สามารถเข้าเล่นผ่านหน้าจอตรงนี้ได้นะคะ ให้คลิกลิงก์สำรองค่ะ เมื่อคลิกลิงก์สำรองแล้วนะคะ เราก็กรอกโค้ดที่ให้ไว้นะคะ ได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นหัวข้อของเกร็ดความรู้น้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ เราก็จะมีวิดีทัศน์นะคะ เกร็ดความรู้ดีๆมีประโยชน์นะคะ เกี่ยวกับน้ำสมุนไพรค่ะ เป็นการอธิบายความรู้ต่างๆนะคะ ประโยชน์ของสมุนไพรค่ะ พร้อมทั้งมีสื่อข้อมูลนะคะ ความรู้เรื่องสมุนไพรนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นเกมปีนเขาตอบคำถามค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก็ให้เราใส่โค้ดนะคะ ไปที่ช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะคลิกลิงก์สำรองได้เช่นกันค่ะ ใส่โค้ดไปนะคะ กด Play ค่ะ ใส่ชื่อเล่นนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเกมปีนเขาตอบคำถามค่ะ นะคะ ก็จะมีคำถามนะคะ มาให้เรานะคะตอบนะคะ ตรงนี้เมื่อตอบถูกนะคะ ตัวละครนะคะ ก็จะปีนขึ้นไปได้สูงขึ้นค่ะ ค่ะ ก็สามารถที่จะเลือกเล่นกันได้จนจบเลยนะคะ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นหัวข้อของไอติมหลอดเพื่อสุขภาพค่ะ เราก็จะมีสื่อวิดีทัศน์นะคะ วิทยาศาสตร์สู่อาชีพนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับ ไอติม การทำไอติมหลอดนะคะ ก็จะเป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์นะคะ ที่ เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่นำมาทำไอติมหลอดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสื่อข้อมูลค่ะ สาระความรู้นะคะ แล้วก็จะมีเกมแผนที่ตอบคำถามค่ะ วิธีการเล่นก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่โค้ดไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ กด play กดใส่ชื่อค่ะ ก็สามารถเล่นสนุกได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบทดสอบนะคะ ก็จะมีเกียรติบัตรให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบประเมินความพึงพอใจค่ะ สามารถกดเข้าไปทำได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีเกียรติบัตรนะคะ ส่งเข้าให้กับอีเมลนะคะ ที่ทางผู้เรียนนะคะกรอกไว้ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะของ PLK Science Classroom ออนไลน์นะคะของเราค่ะ การวัดผลและการประเมินผล มีการตรวจสอบวัดผลการเรียนรู้ของผู้รับบริการ และสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ ผ่านแบบทดสอบออนไลน์ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม เพื่อหาแนวทางการพัฒนา ให้เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลอย่างต่อเนื่อง ด้วยการนำผลการประเมินมาวิเคราะห์และสะท้อนผลการดำเนินงาน เพื่อแก้ไขและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ค่ะ จากตารางนะคะจะพบว่าระดับความพึงพอใจของผู้ตอบแบบสอบถามนะคะ มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ปริมาณของเนื้อหาเหมาะสมกับวัยของผู้เรียนนะคะ มีระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ มีคะแนนเฉลี่ย 4.40 มีค่าการกระจายข้อมูลอยู่ที่ 0.87 ค่ะ ต่อมานะคะ ความเหมาะสมของคำถามนะคะ ต่อเนื้อหา มีระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ มีคะแนนเฉลี่ยนะคะ 4.31 ค่ะ มีค่าการกระจายข้อมูลนะคะ อยู่ที่ 0.88 ค่ะ บทเรียนค่ะ มีความน่าสนใจนะคะ มากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งก็มีระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.35 ค่ะ มีค่าการกระจายข้อมูลนะคะ อยู่ที่ 0.86 ค่ะ หลังจากการศึกษาบทเรียนนะคะ ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจและมีระดับความพึงพอใจนะคะ อยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ โดยมีคะแนนเฉลี่ย 4.36 ค่ะ ค่ะ แล้วนี่นะคะก็เป็นรูปแบบกระบวนการการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ PLK Model ที่ทางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลกได้ใช้ในการขับเคลื่อน ส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีค่ะ มาช่วยในการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะคะ ที่เข้ากับยุคสมัยและสถานการณ์ในปัจจุบันค่ะ สวัสดีค่ะ